Active Learner สวัสดีครับ เรามาดูเทคนิควิธีการเขียนเส้นกริดและตำแหน่งเสา พร้อมกับหมายเลขของเสา และก็การบอกขนาด โดยใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า วาย คิว อาร์ค นะครับ ซึ่งในแปลนนี้ก็จะเป็นอาคารหนึ่งหลัง ซึ่งก็จะมีระยะห่างของเสาอยู่ช่วงละ สี่ เมตรนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ช่วงด้วยกัน ส่วนที่เป็นแถวแนวนอนตรงนี้ก็จะมีช่วงแรก สอง เมตร ช่วงที่สอง สาม เมตร แล้วก็ช่วงที่สาม ห้า เมตร เรามาดูวิธีการใช้งานว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรบ้างจากปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยที่เราจะต้องใช้สำหรับการสร้างเส้นกริดคำสั่งให้เราพิมพ์ที่แท็บ Command Line Z X W ก็จะเรียกหน้าต่างของ วาย คิว อาร์ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวแรกข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ทั้งหมดที่เรานับเมื่อกี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง คอลัมน์ด้วยกัน แต่ละคอลัมน์ก็คือห่างกันอยู่ สี่ แล้วก็พิมพ์ สี่ ไปนะครับ เว้นวรรคเคาะหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ตัว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ส่วนแถวแนวนอนมีอยู่หมด สาม ก็มี สอง สาม แล้วก็ ห้า ส่วนตัวนี้เราก็ติ๊กถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นบอกขนาดแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของเสาแต่ละเสานะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัวบอลลูนตรงนี้นะครับ A B C D แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็คลิกโอเค คลิกโอเคเสร็จเราก็คลิกวางลงไปเราก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คำสั่งถัดไปสำหรับการสร้างเสา คำสั่งคือ Z Z B Z ตัวแรกให้เราคลิกที่ Fill นะครับ Fill ตัวนี้ก็คือการทำการทำแฮชนะครับ ว่าเราจะระบายสีทึบในเสาหรือไม่ ถ้าเราไม่ระบายเราก็ no นะครับ ก็คือพิมพ์ n enter เสร็จแล้วเราก็ไปกำหนดไซส์ของเสาว่ามีหน้ากว้างเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเสาที่เราใช้ตัวนี้ก็จะเป็น สามสิบห้า เซนนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามห้า ตอนนี้เราเขียนหน่วยเป็นเมตรนะครับ เราก็เลยต้องใส่ ศูนย์จุดสามห้า คูณ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสี่ห้า เสร็จแล้วเราก็คุม คลิกคุมลงมาเลย เราก็จะได้เสาแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการเขียนเส้นกริดและเสา โดยใช้ วาย คิว Arc ก็คงมีง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ